วันนี้นะครับ Vindictus อ่าปิดเซิร์ฟเวอร์เป็นเวลา สิบ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆเอาเข้าจริงเขาปิดแค่แปดชั่วโมงกว่านะ ก็คือปิดตั้งแต่บ่ายสองถึง สี่ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ มีอัปเดตเกี่ยวกับระบบขึ้นมานะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่เพิ่มมาประมาณ สองสาม อีเวนต์นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ โอเค ผมจะไม่คุยเรื่องของ ไอ อะไรอ่ะอ่า ตัวอะไรวะ ตัวของกาชานะครับ เพราะว่า ให้ให้ทุกคนไปเช็คดูกันเอาเองนะครับ แต่ว่าอ่ะ อ่า กาชามันจะเป็นชุด อ่า แบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน ใครที่รอชุดนี้อยู่ก็ถึงเวลาเสียตังค์แล้วนะครับ แต่เวลาที่คุณจะต้องเสียตังค์ละ โอเค เรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับอัปเดตดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือการเปลี่ยนระบบ Material Genesis นะครับ ก็คือหลังจากนี้เกมนี้จะไม่มี Material Genesis อีกแล้วนะครับ เนี่ยถ้าคุณมาสังเกตอาวุธได้เห็นไหมเนี่ย มันจะไม่มี Genesis Stat แล้วนะครับ ไอตัวแดงๆขีดแดงๆนั้นเขาออกไปแล้วนะครับ กลายเป็นแค่ Attack Surplus อย่างเดียวแล้วครับ ซึ่งอ่า ถ้าใครที่เข้าวันแรกเหมือนผมเนี่ย ก็จะยังเข้าไม่ได้นะครับแน่นอนนะมันเปลี่ยนกลายเป็น Touring นะครับ เอ้ย กลายเป็น Tuning Tuning อ่ะ กลายเป็น Tuning นะครับ Tuning เครื่องมือนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เราจะต้องไปหา คนดีคนเดิมนะ ก็คือเดียเดียนานั่นเองนะครับ ต้องกลับไปหาไดอาน่ากัน หรือเปล่าวะ เอาผมเอาไดอาน่าแล้วกันเดียนาไดอาน่านั่นแหละ อ๋อ ก็สอนเหมือนเดิมดีกว่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือแค่บอกว่า เปลี่ยนระบบตอนนี้จากระบบอ่า Material Genesis เป็น Tuning นะ เนี่ยเห็นไหมเราเอาชุดมาตรงเนี้ย พวกนี้พวกนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวของ Current Stack ยังอยู่เหมือนเดิมนะ Current Status ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เลิกนะ เพราะว่าไม่มีปัญญา มัน แพงไปนิดนึง <laughs> เนี่ยผมไม่ได้เลิกผม อ่ะตัวหลักผมผมเป็น Instant Recovery นะ นะครับ ตอนนี้ก็มีแค่นี้แล้วนะ มีแค่ของ Genesis แหละ ซึ่งถ้า Max นี่เท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อ นี่ไม่ใช่อาวุธนี่หว่า ลองอาวุธดูดิ โอ้โห แปดร้อยยี่สิบ อันเลย แล้วก็ เงินอีก สี่สิบเอ็ด เอ็ม เยอะจัด ก็ Victory Shard เกรดสาม ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม อันนะครับ แล้วตัวมีอันเดียว <laughs> ตาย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  เสียกี่ร้อย ต้องจ่ายกี่ร้อย เอ็ม วะเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดไอ้นี้นี่ก็สิบยี่สิบ เอ็ม แล้วนะ ต่ออัน โอเคก็ระบบแรกก็มีแค่นี้นะครับ เท่าที่เห็นนะ แล้วเท่าที่อ่านดูมันก็มีแค่นี้นะครับ ที่เขาขึ้นอัปเดตมาเนาะ โอเค อีเวนต์ต่อไปจะเป็นอ่า โบโกสแตมนะครับ โบโกสแตมก็คืออีเวนต์ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ลงดันเพื่อเอาของมาแลกเป็นของพวกนี้นะครับ ซึ่งโอเค อย่างแรกเลยคือ rate ทุก rate นะครับ ที่เป็นเลเวลเก้าสิบ เอ้ยที่เป็นเลเวลหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้าน่ะ มีตัวนี้ drop นะครับ จะได้ดันละอันนะครับ ไอสิ่งแรกที่เราจะได้ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยสแตมป์เอาไว้แลกของในนี้กับตัวของโบโกสแตมป์ตัวนี้นะครับ ซึ่งรวบรวม สิบ อันแล้วก็มาแลกตัวนี้นะครับชิปเส้นโบโกพาวนะครับ ซึ่งของด้านในเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้ครับ ซึ่งของด้านบนเนี่ยไอสองไอไอที่เป็น content ด้านบนน่ะมันคือของที่เราจะได้นะครับ ส่วน additional content เนี่ยหรือว่าไอตัวสี่อันด้านล่างเนี่ยไอเนี่ยไอตัว ไอตัวพวกเนี้ยเดี๋ยวผมมองให้ดู มันจะเป็นของสุ่มนะครับ ซึ่งเราจะต้องสุ่มเพื่อที่จะได้มันมานะ โอเค อันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ โอเค เรามาดูของที่ได้กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง น่าจะมีของเดิมๆแล้วมั้งเห็นแบบแบบ อืม อันนี้ก็กันแตกนะครับ บวกสิบเอ็ดบวกสิบสองเนาะ ใครที่ทำเกาะทำชุดอยู่ก็ รีบแลกนะครับ ของดีของดี อันนี้ แน่นอนเอาไปทำเอาไปทำอ่าเอาไป tuning นะครับ อันนี้ก็ default default succession อ๋อก็คือ default ของ ร้อยสิบ นะครับ ใช่ไหมวะ เอ้ย ไม่สิ ถ้า succession มันน่าจะ ร้อยสิบห้า แล้วสิ succession อ๋อ เออ ของ default ร้อยสิบห้า นี่หว่า เออ ไม่ใช่ ร้อยสิบ โอเค โอเค อันนี้ก็ แน่นอนครับ ของออกมา ตีบวก ร้อยสิบห้า นั่นเองนะครับหนึ่ง ไอ ดี แลกได้ สิบ อันนะครับ อันนี้ก็หิน intermediate นะครับ เอาไว้หา stack หา cri หา balance นะครับ อันนี้แน่นอนเอามา reforge นะครับจาก steel reforge นี่ อันนี้ก็ชุบนะครับ ตายเกิด ตายเกิดกับ potion นะไม่มีอะไรมาก อีเวนต์นี้มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรเยอะแยะเท่าไหร่ อีเวนต์สุดท้ายอยู่ใน Discord นะครับ เป็นอีเวนต์ที่มีชื่อว่า The Indomitable เอ้ย Indomitable Mercenary นะครับ วิธีวิธีเล่นก็คือ show off your image of battle you can do take picture โอเค ให้เราถ่ายรูปนะครับ ช็อตซีนที่เราคิดว่าเท่ที่สุดใน Vindictus นะครับ เรามาโพสต์ลงตรงนี้นะครับ ผู้ที่ชนะจะได้ จี เอ็ม Coin สิบ อันนะครับ นี่ แล้วก็ถ้าคนลงครบ หกสิบ คนก็จะได้อีก สิบ อัน เหมือนเหมือนทุกครั้งนะครับ โอเค เรามาดูภาพแต่ละคนกันดีกว่ามีอะไรบ้าง นี่อะไรวะเนี่ย ต้องดูยังไง อ๋อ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 นี่คือดาบ นี่คือหัวคน นี่คือ โอเคกำลังหงายตัว อันนี้มันปีกนี่หว่า อันนี้ เบสิกไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ล่ะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มันลอยอยู่บนนี้วะเนี่ย <laughs> ไอ้นี่ก็ต้อง นี่ก็เอาซะตลกเลย ผมเคยมีช็อปพวกนี้นะ แต่ว่าบอกตรงๆว่าผมลบทิ้งไปแล้วดิเพราะไม่ไม่ค่อยได้เอามาใช้นี้เท่าไหร่เสียดายจัง งั้นเดี๋ยวต้องไปทำมั่งละ โอ้ นี่ก็สวยอยู่ <laughs> นี่ อันนี้เอารูปตีกบมา อืม เท่ อืม อันนี้ก็สวย ผมไปหารูปมาดีกว่า ไปละ รูปอันก่อน โอเค ได้รูปที่ต้องการสักที อันนี้ก็แค่มากดโพสนะครับ กดโพสก่อน ผมเป็นคนที่ไม่ค่อย สร้างชื่ออะไร จะชอบสร้างชื่ออะไรมันแปลกประหลาดมากนะ จะเอาจาก จะเอาตามนี่เลย แบบบราวนี่เลย บราวนี่เทเบิล อืม เฮ้ยใส่ชื่อก่อนดิ names ตัวละครที่ใช้ไปเลยอันนี้เฮ้ย เซิร์ฟเวอร์แน่นอน เอ็น เอ แล้วอะไรอีกว่าลืม ไม่มีอะไรแล้วมั้งกดโทรไปก่อนแล้วกัน มีเดี๋ยวเลยเพิ่ม เออ มีแค่นี้ ไอ จี เปลี่ยนเป็น ไอ จี เอ็น ก็ได้ ไอ จี เอ็น ผมไม่หวังชนะนะครับ ผมแค่หวัง อ่ะ ผมแค่อยาก อันนี้เฉยๆ เข้าร่วมเฉยๆ เอ็น เอ ตอนนี้มีกี่คนแล้ววะเนี่ย สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า เพิ่งสิบห้าคนเองอะ อ่ะ อย่างว่านะวันแรกเนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ อาทิตย์นี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ปิดเซิร์ฟซะนานเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย